สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Chalaew Nongsantear อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ผมจะมาสอนการติดตั้ง Appserv และ Joomla นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ติดตั้ง Appserv ก่อนนะครับ กด Next นะครับ กด I agree นะครับ กด Next ไปเรื่อยนะครับ ช่องแรกพิมพ์คำว่า root นะครับ ช่องสองก็จำลอง Gmail ขึ้นอะไรก็ได้นะครับ กด Next นะครับ password ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็ติ๊กที่ช่องแรกนะครับ กด install นะครับ รอสักครู่นะครับ กด Finish นะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์คำว่า localhost นะครับ ติ๊กที่ช่องแรกครับ พิมพ์คำว่า root นะครับ ก็ password ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ สร้างฐานข้อมูลอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการ กดสร้างนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการติดตั้ง Joomla นะครับ ก็ Copy Joomla ไปนะครับ ไปไว้ที่ ไดรฟ์ C ก็ Appserv นะครับ เว็บ มันวางแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นที่เราตั้งนะครับ ช่องนี้ก็ขั้นตอนนี้นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนภาษาว่าเราต้องการภาษาอะไร แต่ผมต้องการภาษาไทยผมก็กด ถัดไป ถัดไปอีกนะครับ ถัดไป ช่องนี้พิมพ์คำว่า localhost นะครับ ช่องนี้ก็ใส่คำว่า root นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลที่เราตั้งนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ช่องนี้ไม่สำคัญนะครับ ก็กดถัดไปเลยนะครับ ชื่อเว็บไซต์เราต้องการให้เป็นเว็บไซต์อะไรแล้วก็ตั้งเลยนะครับ ผมต้องการให้เป็นอาเซียน ผมก็ตั้งอาเซียน แล้วก็ อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ แล้วกดโอเคครับ ถ้าเราต้องการทำให้ Joomla เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็ไปลบที่โฟลเดอร์ install application นะครับ กด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ดูหน้าเว็บไซต์นะครับ